และคนสุดท้ายที่จะได้กลับเข้าสู่โรงเรียน The Comedian ได้แก่ ขอให้ใช้ถูกคน ขอให้ใช้ถูกคน
ที่ได้กลับเข้าไปนะคะ C3 ฉัดค่ะ
นั่นหมายความว่าวันนี้ใช้หมวกกันน็อกไม่ถูกคน
นี่นะครับนี่คือหนึ่งในเหตุการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นกับ The Comedian ในซีซั่น2ซีซั่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้อนรับน้องๆนะฮะที่เพิ่งจะออกมาจากบ้านของ The Comedian ซีซั่น2เลยดีกว่านะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับด้วยนะครับ เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันทีละคนเลยนะฮะโจทย์ก่อนเลย <laughs> แหม
สวัสดีครับผมนะฮะโดมครับศักดินันท์ชูสุวรรณครับ
ครับนะครับเพื่อน
ผมท็อปครับธนพลทิพย์เนตรครับ
ครับ
ตามมาด้วย
ค่ะกี้ณธิดาธนสารปัญญานะคะ
ครับ ด้านหลังครับ
ครับผมสองครับ สาธิตเปรมวิจิตรครับผม
ตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ
ครับ
อุ๊ยราชสิทธิ์เกตแก้วครับผม
นะครับนั่นก็คือ The Comedian ที่ออกมาจากบ้านนะครับ ในกลุ่มแรก ตอนนี้นี่อยู่ในสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วครับ ที่กำลังแข่งขันกันอยู่ตอนนี้
กำลังเข้าสัปดาห์ที่10ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เหลืออีกกี่สัปดาห์
เหลืออีก3สัปดาห์ฮะ
3สัปดาห์
ใช่
ครับ แล้วน้องๆที่ออกมาจากบ้านคนไหนออกคนแรก
สวยสุด สวยสุดเลยออกคนแรกสุด
นี่คือไซส์เดียวกันเลยแบบว่าช่วยเชียร์กันช่วยดันกันนะ
สวยสุด แก่สุดด้วยค่ะ
แล้วก็กินเก่งที่สุดครับ
อ๋อ
เขามีความเป็นที่สุด
ก็เลยส่งออกมาก่อน
ใช่ครับเปลืองไงครับเปลือง
กินที่สองกะละมัง
โอ้โห
พวกเธอคิดอย่างนี้กับฉันจริงๆใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่เก็บกดที่บอกป้าไม่ได้
หลับเก่งอีกต่างหาก
โอ้โหดูมา
นี่รวมเป็นที่สุดเลยนะ
ที่สุดที่สุด
ดีๆทั้งนั้น
เกิดมาผมไม่เคยเห็นคนที่ว่ายน้ำไปด้วยและหลับไปด้วยพี่
ทำได้จริงเหรอตูมตาม
ได้
คือมันไม่เชิงอะค่ะ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เราเพิ่งแสดงเสร็จในวีคที่1แล้วก็พอกลับมาที่บ้านเนี่ยมันเหนื่อยใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็อยากจะแบบรีแลกซ์กันหนูก็ไปนั่งข้างสระกับเขาด้วย แล้วหนูก็คอเอียงไปเรื่อย คือทุกอย่างมันจะค่อยๆลง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เกือบจะลงน้ำไปในที่สุด
โอ้โห เกือบแล้วนะครับโชคดีมากนะครับ แล้วท่านที่สองที่ออกมา
ผมครับ
ครับ
ครับผมในสัปดาห์ที่3ครับก็สัปดาห์แรก ออกเหมือนกันครับ แต่ว่าสัปดาห์แรกเหมือนว่าเขาเพิ่งให้เข้ามา ก็อยากให้เข้าไปเรียนรู้ต่ออีกสัปดาห์ที่2
อ๋อ
ครับแต่ก็
โชคดี
ครับมารอบในสัปดาห์มาตกรอบในสัปดาห์ที่3นั่นเองครับนี่
แล้วคนไหนที่ได้รับการช่วยเหลือด้วยการได้หมวกไป แต่สุดท้ายก็ต้องออกอยู่ดี
โอ้ คนแรกก่อนเลย
ได้รับหมวกไปนะครับ
ได้รับหมวกไปหนึ่งครั้งครับผมแล้วก็ ไม่รอด
อีกครั้ง
นะอีกครั้งหนึ่งก็ไม่รอดครับผม ครับผมแก่วาระแก่วาระ
นะครับ แต่เรารู้สึกว่าเราแบบว่าได้ศึกษาเรื่องในบ้านพอสมควรแล้วคือ happy แล้วไหมครับ
อันนี้ได้มาเต็มๆเลยครับกับเรื่องความรู้หลายๆอย่างแล้วก็นะสิ่งที่เราเคยรู้เราก็ได้รู้มากขึ้นสิ่งไหนที่เราไม่เคยรู้เราก็จะได้รู้
ครับ ครับนะฮะน้องท็อปก็อีกคนหนึ่งที่ได้รับหมวกเหมือนกัน
ใช่ครับได้หมวกใบที่สอง
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับหมวกแล้วแบบว่าเอ้ยได้เข้าบ้านอีกแล้ว
อึ้งครับอึ้งว่าตัวเองได้ยังไงแบบว่า เราก็ทำเต็มที่ครับทุกวิคแล้วก็เหมือนกับว่าวิคนั้นครูเห็นว่าเรามีการพัฒนา ก็เลยแบบว่าช่วยเหลือเราให้เราได้ศึกษาต่อในบ้าน ครับผม
คือได้หมวกกันน็อกถูกคน
ใช่ถูกคนก็เลยได้อยู่ต่ออีกสัปดาห์นึง
อย่างกี้หลุดมาในสัปดาห์ไหนครับ
กี้หลุดมาในสัปดาห์ที่5ค่ะหลังจากที่ออกมายืนปากเหว สมมติว่าแบบมี3สัปดาห์กี้ครองแชมป์เลยค่ะออกมายืน3สัปดาห์รวดเลย
เหมา โอ้โห
แล้วมีสัปดาห์ที่4คือกี้ไม่ได้ออกมาแล้วพอสัปดาห์ที่5ปุ๊บออกมาปิวเลย
เรียบร้อยเลย
สิงห์เหนือเสือใต้ใช่ไหม
ใช่ เหมือนกับแบบว่าเหมือนกับออกมายืนตลอดเลยแล้วก็หลังจากนั้นหยุดไปหนึ่งครั้ง
สบายใจแล้วโอ้ย
แฟนคลับแน่นแล้วตอนนี้แฟนคลับแน่น
ใช่ค่ะโอ้โหรู้สึกโอ้ยยิ้มปริ่มละพอสัปดาห์ที่5ออกมา 47 ค่ะอ้าว
เสียดาย
ไปเลยค่ะไปเลยโอ้โหหลังจากปาก
นะครับมาถึงประเด็นในอินเทอร์เน็ตดีกว่า
ทุกคนออกมาหมดเลยนะพี่โมได้ออกมายืนกันแบบปากเหวทุกคน ประเด็นคือ
ที่เกิดขึ้นในโลกไซเบอร์โลกอินเทอร์เน็ตบอกว่าเฮ้ยแฟนคลับเยอะแล้วทำไมถึงตกรอบทำไมไม่มีหมวกมาช่วยเหลือบ้างสำหรับน้องโดมให้อธิบายนิดนึงครับ
ฮะพอดีประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะฮะกระแสจริงๆก็คือมันก็ว่า หลายคนนะครับเขาประมาณพูดว่ารายการไม่เก็บเราไว้หรือเปล่า แบบว่าถ้าจะช่วยก็คือช่วยได้แต่จริงๆแล้วหลายคนตอนนี้กระแสในอินเทอร์เน็ตก็คือประมาณแบบผม bad boy ประมาณแนวแบบ เฮ้ยรายการไม่เอาหรือเปล่าเป็นตัวมีปัญหาอะไรประมาณนี้ใช่ก็เลยมีกระแสหลายอย่างนะฮะซึ่งจะอธิบายให้ฟังว่าจริง ๆ แล้ว เมื่อก่อนนี่ช่วงแบบ week แรกๆนี่เราจะเป็นประมาณแบบแนวแบบเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็มีความคิดของตัวเองแนวแบบ เฮ้ยเข้ามาแรกๆทำไมเราจะเป็นตลกทำไมเราต้องเรียน voice เรียน acting เรียนวิชาอื่นๆแบบ อย่างเช่นลิเกโขนอย่างนี้
เหมือนดื้อเล็กน้อย
ใช่ฮะมันจำเป็นนะเหรอสำหรับเราอะไรประมาณนี้ฮะ ใช่ฮะแล้วก็แบบแนวแบบ ชอบแบบไม่ค่อยฟัง ครูสักเท่าไหร่
เอาง่ายๆเกเรนิดหน่อย
เกเรนิดหน่อยประมาณ <laughs> เพื่อนก็เลยแบบคอยเตือนคอยอะไรประมาณนี้ feedback จากข้างนอกก็น่าจะเป็นประมาณแบบเอ้ยเราน่าจะเป็น look bad boy แต่พอผ่านไปประมาณสัก week 4 week 5อะไรประมาณนี้ฮะ
ขับเยอะใช่ไหม
ก็มีอยู่ฮะ
เพราะไอ้ความเกเรของเรานี่แหละก็มีแฟนคลับที่ให้กำลังใจส่วนหนึ่งใช่ไหม
มันก็มีส่วนบ้างฮะแล้วแต่คนจะชอบสไตล์ฮะ
ครับชอบเลยนะครับ
ฮะ แต่พอผ่านไปประมาณสัก week 5 week 6หลังจากที่พี่กี้ออกผมก็เริ่มคิดอะไรได้บ้างเพราะว่าเราสองคนสนิทกันมากแล้วก็เขาเป็นคนที่แบบพูดกับผมว่าเอ้ยฝากความฝันด้วยนะ
เดี๋ยวสนิทหรือคู่จิ้นหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยคู่นี้
เป็นคู่จิ้นครับแต่เป็นคู่จิ้นพี่น้องครับ พี่น้องฮะ
ไม่ได้แบบมีอะไรที่มัน
ไม่ใช่ครับไม่มีลึกซึ้งฮะเป็นคู่จิ้นพี่น้องครับมาจากเป็นตัวแทนภาคเหนือเหมือนกันฮะ ใช่ครับ
แล้วก็ขึ้นเหนือล่องกลางมาด้วยกันเลย
ใช่
มาด้วยกันตลอดทั้งเวิร์กช็อปทั้งอะไรตั้งแต่
ใช่
ก็เลยสนิทกันมาตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยอยู่ในบ้านก็เลยแบบโอ้ประพฤติตัวกันสนิท สองคนแต่
แล้วเตือนอะไรน้องบ้างช่วงอาทิตย์แรกๆ week แรกๆเนี่ย
โอ้โหต่างคนต่างเตือนค่ะแล้วก็ไม่ฟังกันทั้งคู่ครับสุดท้ายก็อย่างเงี้ยค่ะอย่าง
ตูมตามเล่าหน่อยเห็นเหมือนตูมตามอยากจะมีอะไรเล่าคู่นี้
ไม่ค่ะเขาจะมีแบบว่า moment ที่ถ้าเกิดหากี้กับโดมไม่เจอเนี่ยเราจะเจอข้างสระน้ำ จะเป็นที่ประจำของเขาสองคน
ไปทำไม
คือด้วยความที่เจ้าคนนี้เขาเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะ bad boy อย่างที่เขาบอกเขาก็จะกากันไปนั่งข้างสระน้ำกี้เขาก็จะแบบว่าคิดถึงคนทางบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยดูหลังก็มีสองคนแล้วว่าอ้าวทำไมสองคนนี้อยู่ไหนอีกแล้วสระน้ำกี้โดมสระน้ำกี้โดมสระน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เข้าประเด็นต่อเลยนะฮะ ซึ่งประเด็นตอนนี้นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเอ้ยรายการไม่เก็บไว้หรือเปล่าซึ่งเรามีปัญหาแต่ช่วงหลังๆนี้ผมไม่มีปัญหาแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเป็นคนดีแล้ว
พอเป็นคนดีก็โดนเอาออกซะงั้น
ใช่
คะแนนโหวตน้อยซะงั้น
น่ามันที่จริงมันคือแบบ ด้วยความที่เราไม่เคยไปยืนนะครับปากเหวแล้วก็คณะกรรมการคงไม่คิดว่าเราจะออกอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบคิดว่าเอ้ยน่าจะเป็นพี่ฉัตรเพราะว่าคะแนนพี่ฉัตรนี้มันแบบ drop ลงมาเรื่อยๆคะแนนน่าเป็นห่วงว่าพี่ฉัตรนี่ยืนไปหลายรอบมากก็เลยไปใช้หมวกกันน็อกกับพี่ฉัตรฮะ ครับผม
ให้หมวกกับพี่ฉัตร
ใช่
ทำให้พี่ฉัตรเนี่ยรอด
ใช่แต่จริงๆแล้วคะแนนน้อยก็คือเรา
อ๋อ แต่ถ้าสมมติว่าเอาหมวกนั้นน่ะมาใส่ที่โดม
ใช่
รอดทันที
ใช่
ที่นั้นจะไม่มีใครออก
ถูกต้องครับ
นะครับ
ฮะ
กรรมการคงคาดไม่ถึงไง
ใช่
ไม่รู้
มันสิ่งที่คาดไม่ถึงใช่ครับกรรมการไม่ทราบคะแนนแล้วก็
แฟนคลับเขาว่าไงครับทำไมในกระแสในเน็ตถึงบอกว่าเฮ้ยรายการบอกว่าทำไมไม่เก็บโดมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเมื่อมีกระแสแบบนี้ออกมา
feedback มาก็กำลังงงอยู่เล็กน้อยครับงงมากเพราะว่าอยู่ในโรงเรียนนี่คือไม่รู้กระแสข้างนอกอะไรเลยออกมานี่คืองงมากๆอะไรหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะบอกว่าถ้ารายการไม่เก็บเราจริงๆเขาคงไม่เอาเราเข้ามาในรายการตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาคงไม่เก็บเรามาจนถึงวีค8อยู่แล้วฮะ
ครับ
ครับอันนี้มันคือ มันมาจากผลโหวตจริงๆอะฮะใช่โดยที่แบบแฟนคลับอาจจะชะล่าใจไปก็ได้
โอเค
ครับผม
ก็เป็นว่าหลายๆคนก็คงจะเคลียร์กันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่เป็นกระแสกันอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเรามาพูดคุยกับน้องๆแบบไม่ต้องซีเรียสดีกว่า
จะถามเรื่องคู่จิ้นเรื่องคู่จิ้นในนี้เขามีหลายคู่ใครเป็นคู่ใครสารภาพออกมาเอง
คนหนึ่งมันมีหลายคู่มาก
โอ้ตายคนหนึ่งมีหลายคู่
คือเรียกว่าไปนั่งสระน้ำกับใครก็เป็นข่าวคนนั้น
ไม่ SMS มีคนมาถามพี่เดียวบอกว่าพี่สองคิดกับพี่ลูกน้ำเกินเพื่อนหรือเปล่า
ยา
เดี๋ยวขอคือช่วยบอกผมนิดนึงลูกน้ำรูปร่างหน้าตาเป็นไงอธิบายนิดนึงครับ
ลูกน้ำนะครับ ก็เขาเป็นคนน่ารักนะครับสไตล์แบบดูแบบใสๆดูแบบเขาเรียกว่าเวลาเขายิ้มอะครับ จะรู้สึกแบบ ก็มีความสุขดูจริงใจดีอะไร
ตัวการ์ตูนตัวการ์ตูน
แววตามีอะไรนะครับพูดถึงลูกน้ำแล้ว
ไม่มีอะไรจริงๆแล้วหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะชอบกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบแอบคุยกันหรือว่าอะไรเงี้ยร้องผมชอบร้องเพลงให้เขาฟังบางทีแบบว่า
เพลงอะไรครับ เพลงอะไรฮะ
นี่ต้องมีแน่ๆเลยต้องมีอะไรอ่ะ
บางทีก็นั่งๆอยู่ก็ในแววตาทั้งคู่แล้วก็มาหาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
นั่นไง
เดี๋ยวนะ
เพราะพี่ร้องเพลงนี้ไง
ชื่อเพลงนี่
ช่างไม่รู้อะไรเลย
เลย
นั่นหมายความว่าน้องเขาอาจจะมีใครอยู่คนนึงหรือเปล่า แล้วก็เราไปแอบรักเขาอย่างนี้เหรอ
ไม่จริงผมคิดว่าแบบเหมือนเป็นการแซวมากกว่าครับผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรจริงๆเหมือนแบบสนิทกันมาตอนเวิร์กช็อปอะครับคือเขาเป็นคนที่เต้นเก่งผมเองบอร์ดเรื่องเต้นเลยก็เลยให้ลูกน้ำเลยครับเป็นคนช่วย train มากกว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเพื่อน
เขาถึงบอกไงว่าความรักทำให้คนตาบอด
เก๋ชงมาดีใช่ไหม
ได้มุกหนึ่งเลยทีเดียว
จริงๆเป็นเพื่อนกันครับไม่มีอะไรครับผม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวขอถามแต่ละคนแล้วกันนะครับว่าเราแอบเชียร์ใครคิดว่าใครจะได้เป็น The Comedian ในปีนี้แอบเชียร์ใครอยู่กันแล้วกันนะฮะ
ทีละคนเลยไหมฮะ
ทีละคนเลย
ก่อนเลย จะบอกว่าใครจะได้เป็น The Comedian เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าความสามารถจะบอกว่าอยู่ที่ท่านผู้ชมทางบ้านจะตัดสินมากกว่าท่านผู้ชมทางบ้านคือกรรมการ
ให้เป็นตัวแทนเลยได้ไหมฮะ
ใช่ ท่านผู้ชมทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านคือคณะกรรมการครับสำหรับรายการนี้เพราะว่ารายการนี้เปิดให้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะใครจะออก
เดาไม่ได้เลย
นี่ไงคนหน้าตาดีอย่างนี้ครับออก
นี่ดีสุดแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
มีหล่อๆอีก
โอ้
ต้องบอกว่ามีหลายสไตล์
ใช่
แล้วในใจตัวเองคิดว่าใครตอนนี้ที่เหลือถ้าเกิดว่าคนนี้เนี่ยใช่แน่นอน
เอาแอบเชียร์เอางี้ดีกว่าแล้วแอบ
เขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าเรา
แอบเชียร์ครับ
เขาไม่เกลียดเราหรอกออกมาถ้าเขาเห็นเทปนี้
คนเดียวเลยครับถ้าบอกคนเดียวเลย
เลือกคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
ตอบตูมตามมีต่อยอ่ะตอนเนี้ย
ถ้าถามว่าเชียร์อยากให้เขาพัฒนาขึ้นผมอยากเชียร์น้องบอส
น้องบอสนะครับคนต่อไปเลยเชียร์ใครครับ
ฮะถึงแม้ว่าน้องจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์นะฮะแต่ผมเป็นกำลังใจและเชียร์น้องเสมอน้องบอสครับ
น้องบอสอีกแล้วโอ้โหเป็นขวัญใจนะเนี่ยอ่ะกี้เชียร์ใครครับ
กี้เชียร์หมูหนึ่งค่ะ
หมูหนึ่ง
หมูหนึ่งเป็นคนน่ารักมากแล้วก็ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเขามีความสุขที่จะแบบส่งให้ทุกคนพอเขามีความสุขคนดูก็มีความสุขกี้ก็เลยเชียร์หมูหนึ่งค่ะ
ดีมากเลยด้านหลังนะครับ
ผมเชียร์พี่นัทครับผมพี่นัทเพราะว่าเขามีความพัฒนาอย่างรวดเร็วและสูงแล้วก็เล่นแต่ครั้งนี้น่ารักมากผมแอบรักเขาอะ
พี่นัท
ยังไงอ่ะนี่
เดี๋ยว พี่เนี่ยจะหลุดหลายรอบแล้ว
ไม่
ผมเปิดความในใจผมสงสัยหลายทีแล้ว
ยังไง
พี่เนี่ยเป็นหรือเปล่า
เป็นอะไร
เป็นแบบ
เพิ่งเป็นในบ้านหรือเปล่า
ไม่เป็นเอาตรงๆเลยเป็นตุ๊ดหรือเปล่าพี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ออกรายการ
เป็นการแสดงครับมันเป็นการแสดงผมไม่ได้เป็นจริง
ๆเอาจริงๆอ่ะผมอยากรู้ว่าพี่เป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ๆไม่ได้เป็น
เอาชัวร์ๆผู้ชมทางบ้านเขาสงสัยฮะ
ผม confirm ครับท่านผู้ชมทางบ้านครับผมไม่ได้เป็นครับจริงๆครับ
อ๋อแต่ผอ.เป็ดบอกว่าใครเป็นตุ๊ดนี่จะเรียกกลับเข้าบ้านด้วยนะ
จริงเหรอแค่นี้
โอ้โห
แล้วผมมีโอกาสปะครับ
เฮ้ย
ขอโทษทีค่ะเป็นผู้หญิงเสียงเบิร์ด
แล้วผู้ชายเสียงสูงอย่างกี้ล่ะคะ
นี่กันเข้าไป อันนี้สดๆนะฮะ เหรอ
แอบให้กำลังใจใครอยู่
ตามเชียร์น้องเป่าค่ะ เป็นน้องเล็กที่น่ารักอีกคนหนึ่ง ค่ะ
ครับสองแล้วครับแอบเชียร์ใคร
ผมแอบเชียร์
ในใจครับ
ฉัดครับฉัด
อ้าวไม่ใช่
ครับคือ
ไม่ใช่มั้งไม่ใช่มั้ง
อันนั้นก็มีนิดนึง
เอาความจริงเอาความจริง
นิดนึง ให้เต็มที่ก็ได้ เลยคุณฉัดครับคุณฉัดผมชอบสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเอง ช้าชัดแต่ชัวร์ผมเห็นว่าความช้าของเขาจริงๆไม่ช้าครับเขาบอกในเรื่องของการเต้นร้องเพลงเสียงคีย์บ้างแต่ตอนนี้ครับรู้สึกว่ามีการพัฒนาปรับทุกด้านจริงๆครับผมไม่เคยคิดว่าเขาจะเต้นช้ากว่าคนอื่นจริงๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าเหมือน เขาเรียกอะไรฮะร่างกายเขาช้าๆมาก่อนอาจจะแบบพอมาเจอแบบนี้เข้าปรับสภาพไม่ทันแต่ตอนนี้ครับรู้สึกว่าไม่ได้เป็นจุดด้อยของใครเลยครับผมเชียร์คุณฉัตรแอบเชียร์
เริ่มเข้าที่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะฮะอีก3 สัปดาห์สุดท้ายนะครับเดี๋ยวให้น้องๆได้ส่งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับชวนนะฮะเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูเลยนะฮะก็ดูแล้วก็เชิญชวนคนที่ดูอยู่แล้วโหวตให้มันมากกว่าเดิมไม่งั้นเดี๋ยวเกิดกรณีแบบโดมขึ้นมาเสียใจกันทุกคนเลยนะครับเชิญครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอฝากก่อนในวันที่ 6 เมษายนครับนี่ต้องบอกว่าสนุกแน่นอนสำหรับโจทย์ในวีคนั้นนะครับเจอกันแน่นอนสำหรับโขนสดนี่รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนแล้วก็พวกเราทั้ง 6 คนนะครับได้เข้าไปร่วมแสดงรวมไป 16 คนเลยรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนกับโขนสดของเราที่ ดูแลกำกับนะครับการแสดงโดย
พ่ออีทนะคะสุประวัติปัทมสูตร
เป็นศิลปินแห่งชาติ
คุมการซ้อมโดยครูมืดค่ะ
ครับ
ครูมืดประสาททองอารามนะฮะ
รอวิกนี้สนุกมากแล้วก็ในช่วงของชิงชนะเลิศด้วยในวันที่ 13 เมษายน
ต้องซื้อบัตรยังไงไหมครับงานนี้
ไม่ต้องครับไปขอบัตรหน้าสตู
ในการแข่งขันซีซั่นนี้นะครับเข้าไปชมได้เลย
ฟรี
ฟรีครับผมส่วนในเรื่องของพอจบซีซั่นแล้วนะครับก็จะมีคอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับครับผม21 มิถุนายน
ครับ
รับรองสุดแน่นอนครับ
มีอีเวนต์กันแล้วนะคะ
ต่อเนื่องกันเลยนะฮะกับ
The Comedian
The Comedian 2 นั่นเองนะครับเอาล่ะขอบคุณน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับอยู่ในวงการตลกไปนานๆ
ค่ะ
ขอบคุณครับ สาธุฮะ สาธุครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะพักเบรกสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามซุปเปอร์บันเทิงกันต่อกันละกันครับ